น้ำนมแน่
ที่เป็นชาวไทยมุ่งในธรรมะ
มาเฮ
เมื่อบวชเป็นพระว่าเรียนรู้อบรม
โอ
ก็ออก
เอ อา
พรรษาแก้วตาคงสมคงได้รวมที่รมว่าคองรักกา
ละอันบวชหัวใจเงง เงง เงงเงงเงงมานาไม่ไหวคิดยิ้มรับสักนิดแม่เกลียวรักก็จะได้มันละถึงพี่จากไกลคือแต่หัวใจผูกพันเดียวจากแจ่มจันเนนะขอเพียงกาย
น้องจงรักจริงเหมือนดังว่าจาอย่าลืมสัญญา ที่ว่า
อ้าว
กันว่าไอ้
เอ๊ะ
ว่ารักพี่นะว่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวมา
อันละทุกวันกลัวชายเก่งเก่งนาจะหักตัดรอนและกิ่งให้รักพี่จะกล่อนแน่ว่าขาดสะบันกลัวรักแน่จะล้มแน่พระลมมาชายผ่านรวงโรยแหลกรานด้วยคำลวงแน่
แม่สื่อกระสาวอยู่ไอ้ยาวให้ยิกละพูดหยอกว่าแก้มหยิกว่าเด็ดยอดแย่งยวงพอรักคนใหม่
อ้าว
เขาเข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนเออน้ำตาหลังลวง
พลว่าเจ้าดอกเอ้ยเอ้ยเก่ง เก่งเก่งเก่งนาแม่บุตรนาสะบงมาจะลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ข้าใจถอยว่าเลื่อนลอยสะอื้นกลัวจะเป็นอื่น
อ้าว
เชื่อจริงอกเออเอยลับตาละไป
มา
หัวชายยังเชย
โอ้ย
ดังคำพังเพยว่าปลูกตาลไกลตา
และสัจจังเวอะเอมตาวาจาที่ภาวนาเอ้ย ว่าไม่ลืมมาไม่ลืมน้องเลย
วันละกากวันละแบนเอาวันละกากก็พอโซดาไม่ต้องเมา
จบจบ
กันไง
จบจบแล้วจ้าโอ้โห ขอบคุณมากครับนาคสั่งสีกา นะครับเพลง เกี่ยวกับเรื่องงานบวชนะครับวันนี้ ศิลปินก็ทยอยเดินมาเรื่อยๆทางมาเรื่อยๆนะฮะ
อาจารย์สดใสยังนั่งรออยู่น้องเกลเกวลี
ครับ นะครับ น้องเจเกวลี
คุณวินัยพันธุรัตน์
พ่อมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โดยเฉพาะเนี่ยพระเอกในดวงใจของพวกเราคุณเอกรังสีโรจน์นี่
นะครับ
ท่านนายก ทศพลหิมพานต์สองสมัยแล้ว
เป็นนายกเป็นนายกแข่งกับประยุทธ์พอดีเลยครับ
มันจะไปเกี่ยวกัน มึงจะไปยุ่งกับเขาสิ
ก็มันนายกไงนายกทศพล
คนละยกกัน
ผมพูดถึงประยุทธ์
ยุทธไหน
ประยุทธ์การไฟฟ้า
ฟัง
ทหารมากูเห็นอยู่กูไม่พูดหรอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่ะ
มึง
เอ่อพยายามเล่นหลบหน่อยผีก็โดนจับได้นะเฮ้ย
เขาไว้ขังอะไร
อะไรนะ
พวกเขาวิ่งไว้ขังอะไร
ขังพวกมึงนี่แหละ
เออ
อ่ะศิลปินเยอะ
เยอะเยอะยังไม่มาทยอยทยอยกันมาเยอะ
ครับ ศิลปินต่อจากนี้ไปจากค่าย โฟร์ เอส
ครับนักร้องท่านนี้บอกตรงๆว่าเป็นลูกของพวกเรา
ลูกลูกผมคนเดียวแต่ยกเป็นลูกบุญธรรมให้พี่เอส
อ๋อ
ก็เลยต้องใช้นามสกุลศรีวิไลอ่า
ศรีวิไลพี่เอสก็รับเป็นลูกบุญธรรมอ่าเป็นนักร้องเสียงดีดาวรุ่งมาแรงค่าย
ลูกบุญธรรมแล้ว
โฟร์ เอส มาแล้วนะฮะ
ครับผม
พร้อมกันแล้วเสียงประมือดังๆต้อนรับน้องเกวลินศรีวิไลครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังเพลงช้าๆก่อนแล้วกันนะคะ ถ่ายกันข้างบนแบบนี้เลยเนาะ จ้ะ
มีบุญแล้วลูกเอ้ยถ่ายรูปกับผี
ดวงใจฉันรักเธอ เป็นหนึ่ง แต่เธอไม่ซึ้ง ฉันไม่ใช่หนึ่งในดวงใจเธอ ฉันจริงใจ แด่เธอ เสมอ แต่ใจของเธอไม่เคยเสนอความจริงใจ ดวงใจฉันรักเธอ ล้นปลี แต่ใจเธอสิกลับมีลับลมคมใน รักจริงไม่มี ไม่มีให้ใคร เธอเว้นวรรครักฉันไว้ เธอแจกจ่ายใจไม่ จริง ใจ เธอไม่แน่ ชอบเปลี่ยนแปลงแบ่งปัน กลับหลอกหลอกฉันใจเว้นวรรค รักมากดี เธอไม่จริงใจแม้คนในใจรักจริงเธอเขียนรักใช่ลอลิง ไม่มีความจริงจากหัวใจ หลงรักเธอมันเจอคนใจบอดเรือรักต้องจอดไปไม่รอดต้องแก้ไข ไว้ใจคนหลายต้องจนหัวใจ ต้องเว้นวรรครักไว้ ก่อนจะสาย เกินการ
หนึ่งใน ศิลปินแห่งค่าย โฟร์ เอส นะครับใน โฟร์ เอส Combo ลำวงย้อนยุค
ใช่แล้วค่ะ
ยุคนี้ลำวงย้อนยุคนี้ไม่มีใครเกิน โฟร์ เอส Combo แล้ว
ค่ะ ใจ เธอไม่แน่ ชอบเปลี่ยนแปลงแบ่งปัน กลับหลอกหลอกฉัน ใจเว้นวรรครักมา อีกเธอไม่จริงใจแม้ คนให้ใจรักจริงเธอเขียนรักใช่ลอลิง ไม่มีความจริงจากหัวใจ หลงรักเธอมันเจอคนใจบอดเรือรักต้องจอดไปไม่รอดต้องแก้ไข ไว้ใจคนหลายต้องจนหัวใจ ต้องเว้นวรรครักไว้ ก่อนจะสาย เกินการ
เดี๋ยวต่อจากน้องเกวลินเป็นเอกลังสิโรจน์นะครับเตรียมตัวไว้ เอกลังสิโรจน์เสร็จแล้วจะเป็นอาจารย์สดใสรุ่งบัวทองนะครับ
สุดบูชาปรารถนาพี่จัง ต้องผิดหวังวิมานพังแล้วพี่จ๋าเมื่อเขาเอามีดเข้ามากรีดอุราต้องใช้เงินตรายังซื้อพี่ไป น้องรำพันไม่สุขสันต์เสียเลยโอ้เอ๋ยเหลือจะเอ่ยร้องเรียกพี่ชายน้ำตาไหลทวงพี่ไปอยู่แห่งไหน โปรดมาเห็นใจก่อนน้องสิ้นลม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
ดูสเต็ปน้องเกลลี
น้องคนจนสุดจะทนอนาเสื้อผ้าขาดซ้ำยังพลาดรักไม่สมโชคเอ้ยชะตาพาให้เศร้าตรง
ผีไม่ต้อง
อกน้องระทมผู้แพ้จำเลย แม่ธรณีโปรดจงชี้โชคด้วยแม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยรักคู่ใจแม่พระคงคาช่วยลูกหน่อยเถิดเอ้ยหลังไหลเลือเอ่ยโอ้น้ำตา นา ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 น้องเราคอยโศกใจลอยคอยแด่พี่คนเดียว ไม่คืนเมื่อห่างจางหายแต่พี่ย้อนมาสงสารน้องด้วยใจ จะมอบรักให้แด่พี่คนเดียว
แล้วมันจะกัดคอหรือเปล่า
สำหรับเสียงปรบมือแล้วก็ขอบคุณสำหรับ
รางวัลน้ำใจด้วย
ใช่ ค่ะเพลงต่อไปนี้ก็จะเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ที่ออกมาเร็วๆนี้เลยฟังกันเลยไหมคะ
ทำไม ฟังเลย
สนุกสนุกกันต่อเลยนะคะกับเจอต่อถ้าพ่อรู้ค่ะ มีเมียหรือเปล่าไม่รู้ ผู้ชายเดียวนี้เชื่อยากเมียมากเพราะคนเจ้าชู้ ไม่รักอย่ามาทำปอ เจอ ตอนถ้าพ่อหนูรู้
ดูลูกสาว
รักหนูจริงๆไม่หนี กลัวพี่จะมาหลอกหนู ตื่นเช้า เป็นต้องเห็นหน้า พี่มาดักหน้าประตู ทำเป็นลับลับหล่อหล่อ จะต่อถ้าพ่อหนูรู้ พ่อหนูไม่ใช่นักเลงคนแกล้งบอก เข้ารอออกตามประตู ไม่ใช่ลับลับหล่อหล่อ จะ รู้ คนกอดมาวอนอ่อนจี พ่อที่สติดหน้าประตู พ่อหนูไม่ใช่นักเลงคนแกล้งเพราะคงมวยอยู่ รักจริงพี่ต้องกล้าบอก รักหนูจริงๆไม่เนีย มีเมียให้เลิกจีบหนู อย่าทำ